โอ้โห คุณ ตามคิดกันต่อนะฮะ ที่นี่เขาขายนกหวีดหรือไงเนี่ย ฮะ คิดถึงใช่ไหมฮะ โอ้โห ความคิดถึงของคุณนี่มันล้นหลามมากจริงๆนะฮะ เมื่อกี้นี่จับไปที่หน้าอกของลิ้นนะฮะตรวจร่างกายตัวเองรู้สึกถึงว่ามี active precordium ขึ้นมาเลยทันที ฮะ มันคืออะไรเหรอ ไม่บอกหรอกนะฮะ อยากรู้ใช่ไหม อยากรู้ไม่ต้องไปเรียนหมอแต่ว่ามาเป็นแฟนหมอก่อน เพราะว่าไปเรียนหมอเนี่ยก็ได้แค่ในตำรา แต่ถ้าเกิดเป็นแฟนหมอเนี่ยจะได้วิชารักเข้าไปด้วย ถึงไม่เจอกันนานนี่ก็ยังน้ำเน่าไม่เปลี่ยนนะครับ นะฮะคิดถึงกันไหมฮะ นี่มันนานแค่ไหนแล้วฮะที่เราไม่ได้เจอกัน อะไรนะ1 ปี 4 เดือน 3 วัน โทษนะ นี่ไปปาปัวนิวกินีมาเหรอครับ คือไม่ได้มาชลบุรีเนาะ1 ปี 4 เดือน 3 วัน เอาอะไรนับอ่ะ ไม่ใช่คือทำไมจำได้ นะ เอาหัวใจนะ หัวใจนี่เก่งเนาะ คำนวณเลขได้ด้วย นะฮะ ไม่ได้เป็นแฟนหมอได้เหรอ ขอโทษนะเราเป็นแฟนกันแล้วเหรอ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นคิดถึงเหมือนกันนะฮะ ไม่ได้เจอนานเลยนะฮะเพราะว่าเรียนค่อนข้างหนักนะฮะมาทีไรขึ้นเวทีไหนก็อ้างเรื่องนี้ตลอดนะฮะว่าเรียนหนัก แต่มันไม่ได้อ้างมันหนักจริงนะฮะก็จริงๆถ้าเกิดดูตอนเริ่มเพลงเนี่ย เต้นผิดเต้นถูกนะ คือเต้นผิดเต้นผิดเต้นถูกนะแต่ว่าก็พยายามอยู่นะอดทนดูนะ อาจจะไม่ professional แบบ คนอื่นนะ นี่บอกเลยว่าทุกวันนี้เนี่ยนี่จำตำราที่สู้ตายนะครับแต่จำเนื้อเพลงจำไม่เคยได้เลยนะ นะฮะก็จริงๆงานนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่างานนี้จะต้องเกิดไป เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาเนาะใช่ไหมมันถูกเลื่อนมาเนาะ คือหมายว่าตอนนั้นก็มีแบบเหตุการณ์ขึ้นให้เราได้ถูกเลื่อนงานมาของคนอื่นเขาก็โดนเลื่อนเหมือนกันนะฮะแต่เขาก็จะหาคิวมาแทรกได้นะฮะ ของลิศเนี่ย คือโดนเลื่อนแล้ว ผู้กว่าจะให้คิวได้ เรียกว่าจะข้ามปีแล้วทีเดียวนะฮะก็เลย ก็มันเรียนหรอกมันเรียนหนักเข้าใจเนาะนะฮะ ก็ที่ผ่านมาก็แบบว่าเรียนแบบ อายุรกรรมนะฮะ รู้จักอายุรกรรมไหมครับ รู้จักเนาะอายุรกรรมคืออะไรฮะ คนแก่ ตอนแรกนี่ก็เข้าใจอย่างนี้แหละจริงคือคนทั่วไปเข้าใจว่าอายุรกรรมรักษาคนแก่นะฮะจริงๆไม่ใช่นะ เดี๋ยวจะให้ความรู้ใหม่นะทุกคนจำไว้เวลาไปโรงพยาบาลจะได้เดินเข้าถูกวอร์ดนะฮะ บางคนจะเข้าใจว่าเอ๊ะเรายังเด็กอยู่หรือเปล่าไม่ต้องไปอายุรกรรมแต่ไม่ใช่นะฮะอายุรกรรมคือ ตั้งแต่รักษาคนไข้ตั้งแต่15 ปีขึ้นไปนะฮะใครเป็นนายแล้วเป็นนางสาวแล้วหรือถ้าใครเป็นนาง โดยที่ไม่ผ่านนางสาวนะฮะ ไม่มีนะถามเผื่อเฉยๆนะฮะก็อาจจะต้องไปอายุรกรรมแล้วนะฮะเข้าใจเนาะ นะ ขอบคุณมากครับ เหมือนแม่มาดูลูกอยู่งานโรงเรียนเลยนะ คือไม่ว่าลูกจะทำอะไรแบบเต้นผิดเต้นถูกลูกจะพูดผิดพูดถูกบนเวทีแม่ก็จะยิ้ม เนาะ เดี๋ยวพี่ร้อง ให้กินน้ำใช่ไหม ถ้าไม่บอกว่าลิ้นหิวน้ำเดี๋ยวลิ้นก็ลืมแล้วว่าลิ้นหิวน้ำ คือวันนี้เขาบอกลิศมาว่าให้ลิศมาร้อง12เพลงนะฮะ แต่ว่าให้เวลาชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะฮะ คือ12เพลงนี้เนี่ยถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะ นี่เพลงหนึ่งนี่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ฮะอยู่กันได้ไหมฮะ แล้วจะเอาแบบกระชับกระชับรวบรัดตัดตอนหรือว่า เอาไปเรื่อยๆใช่ไหม มันไม่มีรถตู้กลับบ้านนะ นอนนี่ ได้ใครไม่มีที่ไปไปทะเลนะฮะ ไปมาแล้วเนาะ อะไรนะฮะ บางแสนอยู่ไหน อยู่นี่ไงบางแสน อย่ามาถามความรู้ชาวพัทยากับลิศนะฮะ ทุกวันนี้ตอนลิศนั่งรถตู้มาลิศยังแยกไม่ออกเลยว่าลิศกำลังไปพัทยาหรือว่าชลบุรีนะฮะ บอกเลยนะครับทุกคนงงมากจริงๆนะฮะ อ่ะนี่เราพูดมากอ่ะ เราร้องเพลงกันบ้างดีไหมฮะ ไม่เอาด้วยเหรอ เขาให้ที่มาร้องเพลงนะฮะเนี่ยไม่มีนักดนตรีนะฮะเนี่ย เต็มวงนะฮะเนี่ยวันนี้ ไม่ใช่นักร้องไก่กาแล้วมีวงนะครับ นักร้องวงนี้เราวงฟิวเจอร์แบนด์นะฮะ แต่นักร้องวันนี้มี วง No Future นะฮะ ฮะ No Future ถ้าเกิดไม่มีเธอนะฮะ บ้าบอไปเรื่อยนะฮะ อ่ะ คิดว่าเราควรที่จะมาร้องเพลงต่อไปแล้วดีกว่าไปสนุกกันเลยดีกว่านะครับกับเพลงนี้คิดถึง